โอ้ ได้ คน นี่คือห้างเก่านะครับ ที่เรามาเจอ เป็นห้างที่เขาทำไว้ น่าจะเป็นเหมือนสองสันเหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้มันกว้างนะ แล้วก็ผมดูว่ามันปลอดภัยจากพื้นที่เนี่ย ความสูงมันโอเคแล้วครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะไปตัดไม้ แล้วก็มาทำเป็นคานใหม่นะครับ เพราะคานเก่านี่มันผุพังหมดแล้ว ไป นี่ครับทุกคน ที่พักผมนะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ อันนี้ก็มั่นคงแข็งแรงดีนะครับ เรานอนคนเดียวได้สบายนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเทสให้ทุกคนดูนะ นี่เราขย่มนะ มันไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวจะนอนให้ดูนะครับ โอ้โห สบายเลยนะ เราไม่ต้องกลัวมันหักนะ โอ้ย ดิ่งด้วย โอเค สบาย โอเค นี่ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจากนี้เดี๋ยวผมจะไปทำที่ก่อไฟนะครับ แต่เป็นก่อลอยๆ นะ จะไม่บอกว่าเป็นรูปแบบไหนฮะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูเลย ทำพร้อมกันให้ทุกคนเห็นนะฮะ โอเค ไป โอ้โห ทุกคนครับ หลังจากที่ผมทำที่พักเสร็จแล้ว แล้วก็ที่ก่อไฟผมเนี่ย มันจะเป็นทำพื้นยืนขึ้นมานะฮะ อยู่ข้างบนนี่นะฮะ แล้วก็ตอนนี้ผมยังไม่ก่อไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาผลไม้ป่า แล้วก็สัตว์แมลงที่กินได้นะครับ มาก่อน แล้วก็เราค่อยมาก่อไฟทีหลัง โอเคครับทุกคน ไม้ตายแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้มันจะมีพวกเหมือนแมลงมาเจาะ มันจะวางไว้นะ จะมีตัวหนอน ตัวอ่อนนะ นี่ ลักษณะแบบนี้นะฮะ นี่เห็นไหม แต่ว่านี่มันยังเล็กไปนะ เราจะหาตัวที่ใหญ่กว่านี้นะฮะ ต้นนี้รู้สึกว่ามันไม่น่าจะมีนะ มันไม่เน่าพอนะครับ นี่ครับทุกคน ผมมาเจอแล้ว ตอไม้ผุเน่านะ ที่มันล้มมาแบบนี้ ลักษณะนี้มันน่าจะมีนะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจ 100% นะ เดี๋ยวเราจะลองมาแคะดูข้างในนะว่ามีหรือเปล่า โอ้โห นี่ โอ้โห เป็นโพรงเลยนะ เราก็ไม่กล้าล้วง อันตราย โอ้ นี่ ผมเจอทุกคน นี่ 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 เห็นไหม โอ้ ตัวเบ้อเร่อนะ โอ้โห เต็มเลย นี่ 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 เต็มเลยนะ โอ้โห นี่ทุกคน นี่ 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 เจออีกแล้ว เราได้กับข้าวเย็นนี้แล้วนะครับ นี่ ท่อนนี้นะ ผมว่ามันข้างในมันน่าจะเยอะแน่เลย เดี๋ยวลองดูนะครับ อุ้ย ตก นี่ โอ้ ได้เยอะอยู่นะครับ ประมาณ หก เจ็ด แปดตัว เกือบ 10 ตัวนะฮะ นี่ ผมก็จะเอาแค่นี้พอนะ พอกินนะฮะ ผมคิดว่าในท่อนไม้นี่น่าจะมีเยอะ แต่ว่าเราเอาแค่นี้พอ ลองไม่ นี่ครับ ตอนนี้ผมเจอองุ่นป่าแล้วนะทุกคน นี่สังเกตข้างบนนะฮะ เยอะมากนะครับ องุ่นป่า อันนี้เขาเรียกองุ่นส้มนะฮะ หรือว่าองุ่นเหลืองนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปหาว่าเราจะทำยังไงเอาลงมาให้ได้นะครับ เพราะมันอยู่สูงมากนะครับ นี่ทุกคน นี่ครับ อันนี้คือกิ่งเล็กนะ ซึ่งผมเห็นใกล้ๆ ก็เลยดึงมาให้ทุกคนดู นี่เลย ผลของมันนะ นี่ โห เดี๋ยวจะลองชิมให้ทุกคนดูนะว่ารสชาติเป็นยังไง นี่สีเหลืองๆ นะฮะ เท่านิ้วโป้งนะ น่ากินมาก เปรี้ยวมากครับ จี๊ดจ๊าดมาก โอ้โห พอกับมะนาวเลยนะครับ แต่ว่าแค่นี้ผมคิดว่าไม่พอนะฮะ เดี๋ยวผมต้องเอาอีกข้างบนฮะ มันจะเยอะกว่านะ เราจะเอากลับไปที่พักนะฮะ ไว้ได้กินที่พัก โอ้ โอ้ ร่วงแล้ว ร่วงแล้วนะครับ นี่ ผมได้มานะ เป็นพวงเลย โห น่ากินมาก นี่ นี่ครับ องุ่นป่า โห สีเหลืองน่ากินมาก แต่ว่าเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเลยนะ โอเค สำหรับผมคิดว่าแค่นี้เพียงพอนะฮะ เราจะกินไม่หมดนะ เพราะรสชาติเปรี้ยวมากอะ โอเค หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะกลับไปที่พักนะฮะ เพื่อที่จะไปก่อไฟแล้วก็ทำอาหารที่เราเตรียมไว้ที่นู่นนะ โอเคครับ กองไฟอันน้อยนิดผมเอง นี่นะ กองไฟผม นี่ครับทุกคนที่ผมไปจับมาได้นะ ไปหามาได้อาหารของเรานะ มื้อเย็นนะ นี่คือเขาเรียกว่าด้วงนะฮะ ห่าขาวนะฮะ นี่ โอ้ ตัวใหญ่มากนะครับ ผมได้มาหลายตัวเลยทีเดียว นี่ มันกำลังกินเลยนะฮะ ไปไหนหมดนะฮะ อ๋อ นี่ตัวหนึ่งนะครับ นี่ตัว ไปไหนหมดแล้ว อ๋อ นี่ตัวหนึ่งนะ นี่ตัว อ๋อ ตัวนี้ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะย่างนะ เราก็หิวเต็มที่ละ โอ้ย สดๆ ระหว่างรออาหารเราสุกนะ เดี๋ยวผมจะมากินองุ่นป่าให้ดูนะ มีใครอยากกินก็บอกได้นะ เดี๋ยวเอาไปฝากนะ มันรสชาตินี่ค่อนข้างจะจี๊ดจ๊าดเลยนะ นี่ลูกเท่านี้ปรุงจะกินให้ดู เปรี้ยวมากนะครับ แต่ว่าเป็นวิตามินชั้นเลิศเลยนะครับ เวลาเดินเข้าป่าเหนื่อยๆอย่างนี้นะครับ กินในพวกเปรี้ยวๆเนี่ยมันจะช่วยได้นะครับ นี่ ได้มาเป็นพวงเลยนะครับ เดี๋ยวอาหารเราเสร็จสุกนะ เราจะมาพร้อมกินกับผลไม้เรานะ ตอนนี้ก็ใกล้สุกแล้วนะครับ เหลืองอึกเลยนะฮะ อีกนิดเดียวนะครับ ทุกคนสังเกตว่าเนี่ยที่เนี่ยฐานผมเนี่ยจะเป็นไม้นะ มันจะทำเป็นพื้นยกสูงขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็จะมาทำข้างบนเนี่ยเป็นเหมือนเป็นฐานที่วางไว้ ไม้กับดินนะรองรับไว้ นี่ มันก็เลยได้ความสูงประมาณนี้ ไม่เคยทำมาก่อนเหมือนกันนะ เพิ่งจะคิดได้สดๆเหมือนกันนะครับ นี่ครับ หนอนผมก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ น่ากินมากเลย ดู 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 อื้อหือ กลิ่นหอมมากนะ อื้อหือ กลิ่นนี่กับรถด่วนนะฮะ รถด่วนทอดเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองมาชิมให้ทุกคนดูนะฮะ ที่ขาดไม่ได้คือนี่ผลไม้ผมนะ เดี๋ยวไหนๆ เดี๋ยวจะเอาผลไม้มา นี่ คู่กับผลไม้องุ่นป่าผมนะฮะ นี่ นี่ เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะ กลิ่นหอมมากนะ มันกลิ่นเราทอด เราย่างนี่กลิ่นจะเป็นเหมือน original เลยนะฮะ เดี๋ยวเดิมเดิมเราไม่ต้องปรุงนะ ดู อื้อหือ มันมีความหอมแล้วก็มันผสมกับเลื่อยไม้ขี้ไม้มันนะ ที่มันกินเข้าไปนะ โอ้ อร่อยมาก อื้อหือ บอกเลยว่าสุดยอด อื้อหือ นี่ อืม มันอร่อย เดี๋ยวจะให้สองตัวให้ตากล้องได้ชิมนะฮะ อื้อหือ ข้างในนี่จะเนื้อล้วนๆ เลยนะทุกคนดูนี่ นี่ นี่ นี่คือมันของมันนะเนี่ย ข้างในเนี่ย ดูดิ โอ้โห เดี๋ยวจะ อุ้ย อุ้ย โอ้โห เกือบตกนะ เราจะไม่กินหัวมันนะ หัว โอเค เดี๋ยวจะลองกินคำโตๆ ให้ดูนะ บวกกับอีกองุ่นป่าเรานะ ครับ มัน อร่อยครับ จากนี้ที่ผมกินข้าวเสร็จแล้วก็ก่อไฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วฮะ หลังจากนี้ผมจะมาเตรียมที่พักกันนะฮะ เตรียมผ้าห่มมานะ เพราะว่าคืนนี้อากาศเย็นมากนะครับ นี่ ที่ขาดไม่ได้นะฮะ คือถุงนอนนะ ถุงนอน โอ้ เราต้องมี นี่หมอนนะฮะ ต้องมีหมอนเสมอนะครับ นี่ที่เราจะนอนเป็นแบบนี้ คืนนี้เราก็จะนอนตรงนี้กันนะครับ นี่ถุงนอนผมนะฮะ นี่คืนนี้ไม่มีอะไรมากนะ นอนแบบง่ายๆเลย อื้อหือ อื้อหือ นี่ ได้แล้วครับ นี่ โอ้โห ดีมากนะ โอ้โห เป็นการพักผ่อนที่สบายนะ ข้างบนนี้ มันรู้สึกปลอดภัยดีนะครับ เวลาเรานอนที่สูงเนี้ย แล้วก็กองไฟอยู่ข้างๆนะครับ อื้อหือ คือมันดีอะครับ บรรยากาศดีด้วย บวกกับสูงปลอดภัยนะ โอ้ย สบายเลย สำหรับคืนนี้ก็หลับฝันดีครับทุกคน